สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ครับเรามา ถ่ายรายการ ครัวแล้วแต่แว่น
ครัวแล้วแต่แว่น
ครับ
นี่มาทำ
เดี๋ยววันนี้ครับแนะนำตัวนิดนึงครับแว่นครับ
ครับผม เบนครับสุภาเชียงคู่ครับผม
ครับวันนี้คุณมาทำอะไรครับ
ทำอาหารง่ายๆครับผม
มันคืออะไรครับที่ผม
ผมมาม่าหอยลาย
มาม่าหอยลายครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่า work ครับผม
โอ้โหดูท่วงท่าของเขาครับ สุดยอดมาก โอ้
ทำอาหารมา20 ปีครับผม
20 ปีคุณอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นทำอาหารตอนแรกตั้งแต่อายุประมาณ2 ขวบครึ่ง
2 ขวบครึ่ง
ครับผม
โอ้สุดยอดครับโอ้ดูการใส่เครื่องปรุงเขาครับ เป็นไงครับ
ผมบอกว่าเครื่องปรุงแต่ละอันนี่เราพิถีพิถันจาก
โอ้มาม่านี่เป็นเส้นทุกเส้นเลยนะครับ
ใช่ครับผม
สุดยอด
ถือผมเป็นคนที่ไม่ธรรมดาการทำอาหารมาก
ครับ
ๆยอดมากครับ อุ้ย
พูดต่อครับพูดต่อครับ
ครับผม
ไงบ้างครับ
แล้วแต่แว่น
นี่คือ เครื่องปรุงที่เขาใช้ครับ มาม่านี่เป็นเส้นทุกเส้นจริงๆ
มาเราทำ
โอ้ยครับ
มาม่าผัดมาม่าให้เส้นหยิกหย่อย
โอ้ยดู
เขาใส่น้ำมัน
การใส่น้ำมันของเขา
น้ำมันครับผม
โอ
ถ่ายแล้วให้ถ่ายหน้ามึงหน่อย้
สุดยอด
เขาไม่ใส่เสื้อ
ดูครับการแต่งตัวของเชฟคนนี้ครับ
ครับผม
ไม่เหมือนคนอื่นครับ ดูควย อ๋อ อันนี้มาม่าเปล่าครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะไหม้เหี้ย
ผมว่าไม่น่าใช่ครับมาม่านะไม่เป็นไรครับโอ้โหเป็นไงใส่ไข่ สุดยอดเหลืองอร่ามน่ากินครับ เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับคุณแว่นครับ
ผัดมาม่า
โอ้ยชื่ออลังการสุด
หอยลายผัดมาม่า
โอ้โห มึงคิดได้แค่นี้เหรอครับ ไอ้เหี้ยกูให้เวลามึงน้อยไปใช่ไหมเรามาดูเบื้องหลังครับ นี่คือ เบื้องหลังการทำอาหารครับเป็นไงครับสุดยอด
คือผัดมาม่า ดากหมา
นี่คือเบื้องหลังการทำอาหารจานนี้ครับ
กูว่ามันไม่ใช่เบื้องหลังมันคือหลังกูเลยแหละ
โอ้โหสุดยอด
ตูดกูเนี่ย
สุดยอดจริงๆครับ น่ากินครับผมพูดตรง
แล้วมึงก็ไม่ปิดตูดให้กู
ผมเห็นแล้วผมอดใจไม่ไหวครับ ฝีไม้ลายมือ ไม่ใช่หยอกๆครับผมขอบอก โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับเกือบไม่ได้แดกครับ
แน่นอนครับ
ทำไรคิดถึงเพื่อนครับเพื่อนรอแดกอยู่ครับ
ครับผม ลง YouTube นะครับ
YouTube ครับ โอ้สุดยอด
ลงบินเลย
โอ้นี่ครับดูการเทของเขา ถือว่าสุดครับ พูดอะไรเกี่ยวกับอาหารจานนี้อีกสักนิดนึงครับคุณแว่นครับ
มันคือผัดมาม่าหอยลายฮะ
เป็นไงครับ
อันนี้ทำรอบสองรอบแรกเพื่อประทับใจครับผม
รอบสอง ใกล้ๆหน้านิดนึงครับใกล้ๆหน้าสุดยอดครับ ครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับสุดยอดครับ
เด็ดครับ ใน
สุดๆ
โอเคครับ โอเคครับพอแล้วผม